โอเคสวัสดีครับ สำหรับเรื่องนี้ก็คือเราจะมา ฝึก การวิเคราะห์การคุ้มทุนหรือว่า break even analysis ครับ ซึ่ง break even analysis เนี่ยมันจะมี วิธีการใช้โปรแกรมอยู่ 2 โปรแกรมก็คือ QM for Windows กับEXCEL นะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะทำไปทีละตอนก็คือวิเคราะห์ด้วย POM QM for Windows ก่อน แล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์ EXCEL ในโจทย์เดิมครับ สำหรับโจทย์นี้เนี่ยถ้าเราดูรายละเอียดเนี่ยมันเป็นบริษัทสีทาบ้านจำกัดเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายสีตราเสือในจังหวัดสงขลากำลังพิจารณาการเพิ่มยอดขายในปี 2557 อันนี้ตัวอย่างเป็นข้อสอบของปี 2557 ครับ นะครับและได้เก็บรวบรวมข้อมูลทางการตลาดเพื่อเตรียมทำการส่งเสริมการตลาดไว้ดังนี้ ว่าประมาณการยอดขายนะครับ กรณีที่ไม่ได้ทำการส่งเสริมการตลาดก็คือดั้งเดิมนั่นเองคาดว่าจะขายได้ 25,000 ถัง ในราคาถังละ 1,200 บาท โดยมีต้นทุน ผันแปร ถังละ 600 บาท มีต้นทุนคงที่ 7,500,000 บาท ทางฝ่ายการตลาดได้เตรียมส่งเสริมการขาย 2 วิธี อันนี้เป็นข้อมูลก่อนส่งเสริมการขายนะครับ สำหรับ การส่งเสริมการขายวิธีที่ 1 ก็คือลดราคา โดยลดราคาเนี่ย คือลดลงมาถังละ 200 บาท ราคาขายลดลงมาจากเดิม 200 บาท เดิมก็คือ 1,200 บาท วิธีที่ 1 ก็คือราคาขายเหลือเท่าไหร่ครับ 1,000 เนาะ คาดว่าจะขายได้ 40,000 ถัง แต่มีต้นทุนคงที่เพิ่มขึ้นจาก 7,500,000 เป็น 8,500,000 บาท อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้น 1 ล้านบาท ซึ่งในโจทย์เนี่ยเขาให้มาแล้วนะครับเราไม่ต้องคำนวณใหม่แล้ว ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือแจกของแถม โดยฝ่ายการตลาดจะแถมแปรงทาสี นะครับ โดยถ้าซื้อ 1 ถังแถม 1 อัน ราคาของแปรงทาสีเนี่ยอันละ100 บาท คาดว่าจะขายได้ 30,000 ถัง โดยราคาและต้นทุนคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือวิธีที่ 2 นะครับ โจทย์ เขาถามว่า ให้หาจุดคุ้มทุนก่อนทำการส่งเสริมการตลาด และ ทำการส่งเสริมการตลาดทั้ง2วิธีหมายความว่าเราต้องหา ก่อนทำการตลาดและก็ส่งเสริมด้วยลดราคาและก็แจกของแถม ข้อ 2 ครับ ให้หากำไร ขาดทุนก่อนทำส่งเสริมการตลาด และก็ การส่งเสริมการตลาดทั้ง 2 วิธี และก็คำถามสุดท้ายก็คือผู้บริหารควรเลือกช่องทางใด นะครับ เพื่อทำให้ ได้กำไรสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ปลายทางก็คือเขาอยากรู้ว่า 1. ขายไปเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไร กับ 2. คุณจะเลือกลดราคาหรือ แจกของแถม นะครับ คราวนี้เราเมื่อเราทำความเข้าใจแล้วเราก็ไป เปิดโปรแกรมครับ เปิดโปรแกรม มันเมื่อ เปิดโปรแกรมแล้วเราไปเลือก break even นะครับ break even cost นะครับ break even cost volume analysis ทีนี้เราเลือกตัวไหนสำหรับ break even ตัวนี้เราต้องเลือก break even analysis ครับ ตัวที่ 2 มันขึ้นมาแล้วก็โอเคครับ ทีเนี้ย เขาบอกว่าอันแรกเลยก็คือ อันนี้เราขอในหน้าแรกเนี่ยเราขอ เป็น ก่อนส่งเสริมการตลาดครับ ก่อนส่งเสริมการตลาด fixed cost เท่าไหร่ครับ7,500,000นะ7,500,000เราก็ใส่ตรง fixed cost ตรงเนี้ย7,500,000นะครับ7,500,000 บาท ถ้ามันมี fixed cost หลาย fixed cost เราก็ต้องรวมกันนะครับถ้ามีหลายตัวนะหลายรายการแต่นี่เหมือนกับว่าเขารวมมาให้แล้ว ส่วน variable cost หรือว่าต้นทุน แปรผันหรือผันแปรของเราเนี่ยครับ เรา บอกว่า ต้นทุนแปรผันถังละ600 บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเข้าใส่600 บาทครับ600นะครับส่วน revenue per unit ก็คือรายได้ต่อหน่วยก็คือราคาขายนั่นเองสัญลักษณ์ก็ที่บอกว่าเราคือ P เนี่ยใน นะครับก่อนส่งเสริมก็คือ 1,200 บาทครับ 1,200 บาทแล้วก็คาดว่าจะขายได้เท่าไหร่ครับกี่ถังนะ 25,000 ถังใช่ไหม1,200 บาทใช่ไหม 1,200 บาท แล้วคาดว่าจะขายได้ 25,000 ถังเราก็ไปคลิกตรงนี้ครับ 25,000 ถัง 25,000 ถัง ถ้าเช็คดูเรียบร้อยแล้วว่ามันใส่ครบทุก ช่องแล้วเราก็ solve หรือ solution ได้ครับ สังเกตดูนะครับวิธี ก่อนที่จะส่งเสริมการตลาดเนี่ย นะครับ เรามีจุดคุ้มทุนอยู่ที่ 12,500 ถัง มีรายรับประมาณ15 ล้านบาท นะครับประมาณ15 ล้านบาทนี่คือจุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวน สีที่เป็นถังแล้วก็จำนวนเงิน แต่ถ้าเราบอกว่าเราขายได้ 25,000 ถังเราจะมีกำไรเท่าไหร่ครับ 7,500,000 บาท 7,500,000 บาทนะครับ ตรงเนี้ยสังเกตดูรายรับตรงเนี้ยครับ30 ล้าน ต้นทุนอยู่ที่ 22,500,000 เพราะฉะนั้นเรามีกำไร 7,500,000 นี่คือ กรณีที่1ก็คือ ก่อนส่งเสริมการตลาดต่อไปเรามาดู การส่งเสริมการตลาดวิธีที่1ครับหรือ เราเรียกว่าวิธีลดราคา วิธีลดราคาเนี่ยเราบอกว่าเราจะขายในราคาถังละ 1,000 บาทเพราะลดลงมา200 บาทเนี่ย นะครับคาดว่าจะขายได้ 40,000 ถัง ต้นทุนคงที่ เปลี่ยนจาก 7,500,000 เป็น 8 ล้านบาทแต่ ต้นทุนแปรผันยัง เท่าเดิม600 บาททีนี้เราก็ เข้าไปทำโปรแกรมเลยครับอันนี้สมมุติว่าเป็น ทางเลือกที่1หรือเลือกที่จะส่งเสริม เลือกที่ลดราคา เลือกลดราคาเมื่อกี้เราบอก fixed cost เท่าไหร่นะครับ8,500,000นะ เราก็ใส่8,500,000นะครับ variable cost 600 เท่าเดิม ใส่600ส่วน ราคาขายเมื่อกี้ลดจากเดิม200 บาทก็จาก 1,200 ก็เหลือ 1,000 บาท 1,000 บาททีนี้เราคาดว่าจะขายได้เท่าไหร่ครับ 40,000 ถังเราก็ใส่ 40,000 ถังไปเลย 40,000 ถังถ้าเราดูว่ามันครบแล้วก็ โซฟครับ อย่างนี้ พบว่าถ้าเราเลือกวิธี ส่งเสริมตลาด ทางที่1ก็คือลดราคาเนี่ย มีจุดคุ้มทุนว่าต้องขาย 21,210 ถังหรือเป็นเงินก็ประมาณ 21,250,000 บาท และถ้าขายได้ 40,000 ถังจะมีกำไรเท่ากับเท่าไหร่ครับ 7,500,000 ใช่ไหม นะครับ 7,500,000 เมื่อกี้ก่อน ส่งเสริมการตลาด 7,500,000 ด้วยไหม 7,500,000 ด้วยนะครับเท่ากันนะ ต่อไปมาดูวิธีที่3บ้างนะครับวิธีที่3ก็เอ้ยโทษทีวิธีที่2คือแจกของแถมนะครับแจกของแถมเนี่ย ต้นทุนคงที่เท่าเดิม นะครับ ต้นทุน แปรผัน เท่าเดิมไหมครับ ไม่เท่าเดิมแล้วแปรผันเดิมทีเท่าไหร่ครับ600แต่มันมีการแถมแปรง1ถังต่อ1อันเพราะฉะนั้นก็เป็นต้นทุนแปรผันจาก600เป็น700บาทนะครับส่วน อะไรครับ ต้นทุนแปรผันเมื่อกี้เราบอกว่าวิธีแจกของแถมเนี่ย ครับ ต้นทุนแปรผันเพิ่มขึ้นจาก600เป็น700ต้นทุนคงที่เท่าเดิมราคาขาย เท่าเดิม 1,200 บาทไม่เปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแค่ ต้นทุนแปรผันเท่านั้นจาก600เป็น700แล้วก็คาดว่าจะขายได้ 30,000 ถังแล้วก็เราไปทำโปรแกรมกันแล้วก็ตัดสินใจเลือกครับ เราก็เข้าไปที่เดิมก็คือ break even analysis นะครับแล้วก็โอเค แล้วมาเดิม เมื่อกี้เราบอกว่าต้นทุน คงที่เท่าเดิมก็คือเท่าไหร่ครับ 7,500,000 ใช่ไหม ครับ 7,500,000 นะครับ 7,500,000 นะครับ variable cost เมื่อกี้เพิ่มมา100บาทจาก600เป็น700บาท 7,000 แล้ว นะครับ ใส่เพลิน700บาท ราคาขายต่อหน่วยหรือว่า revenue per unit เท่าเดิมไหม 1,200 บาท เราคาดว่าจะขายได้กี่ถังครับเมื่อกี้ นะครับ คาดว่าจะขายได้ 30,000 ถัง 30,000 นะครับถ้าเรากรอกไม่ผิดพลาดแล้วเราก็ solve หรือ solution ได้เลยครับ เพราะฉะนั้น จุดคุ้มทุนของ การแจกของแถมเนี่ยก็คือต้องขายให้ได้ 15,000 ถังหรือเป็นเงินก็ประมาณ18ล้านบาทนะครับ ถ้า เรามาดูกำไรบ้างถ้าขายได้ 30,000 ถังเราก็จะขายได้เท่าไหร่ครับ 7,500,000 บาท ทั้ง ก่อนส่งเสริมตลาด ก็ 7,500,000 ลดราคาก็ 7,500,000 แล้วก็แจกของแถมก็7,500,000 โจทย์ข้อสุดท้ายถามว่าเราจะเลือกวิธีไหน วิธีตอบครูไม่เฉลยนะครับขึ้นอยู่กับพวกเราตอบครูใช้ความรู้ด้านการตลาดที่เรียนมาถ้ามันเท่ากันเนี่ยเราจะเลือกทำอะไร เราอาจจะพิจารณาจาก จำนวนยอดขายก็ได้ถ้าอยากจะขยายตลาดให้เยอะ หรือขี้เกียจก็เลือกให้ จุดคุ้มทุนน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราอันนี้ต้องวิเคราะห์เองครับ ถามว่ายากไหมเรื่องนี้ครูว่ามันยากพอสมควรเราต้องใช้ความรู้ใช้กลยุทธ์ในการเลือกว่าเป้าหมายเราจะเป็นอะไรในกรณีที่มันมีกำไรเท่ากันครับ นี่คือถ้าใช้โปรแกรม POM-QM for Windows เนี่ยก็ จะประมาณนี้ครับ คราวนี้เรามาดู เรื่องเดิมคือ Break Even Analysis นะครับในโจทย์เดิมแต่ว่าใช้โปรแกรม Excel ในการวิเคราะห์ ครับ การใช้โปรแกรม Excel ในการวิเคราะห์เนี่ย เราก็เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ถ้ามันเล็กก็ปรับให้มันใหญ่ๆหน่อยได้เห็นชัดขึ้น นะครับ แถวที่1เนี่ยเราก็อาจจะใส่เหมือนเดิมก็คือถ้าตอนเราวิเคราะห์ก็คืออันนี้ครูใช้คำว่าตัวแปรเพื่อง่ายต่อความเข้าใจ นะครับ ตัวแปร อันนี้คือเดิมนะครับก็ยังไม่ได้ทำการส่งเสริมการตลาด เดิม อันนี้ก็คือลดราคานะ ลดราคา อันนี้คือ แจกของแถมนะ แจก ของ แถม นะครับ ตัวแปรเดิมตัวแปรเดิมลดราคาแจกของแถมครับคราวนี้เรามาดูว่า ตัวแปรเนี่ยต้องใส่อะไรบ้างมันมีอยู่3ตัวแรกต้องใส่เลยก็คือ1ก็คือตัว P นี่ตัว P จริงแล้วตัว P คือราคา ต่อไปตัวอะไรครับตรงนี้ VC ใช่ไหม VC ก็คือต้นทุนแปรผันต่อหน่วย แล้วก็ T ไม่ใช่ T นะ F เนี่ย TFC ก็คือ total fixed cost หรือว่าต้นทุน คงที่รวม ต่อมาก็คือ Q นะครับ Q ก็คือปริมาณหรือจำนวนหน่วยที่ขายครับ ทีนี้ ที่เหลือเนี่ยมันก็เป็น T VC ต้นทุนแปรผันรวมอันนี้ต้องคำนวณนะต้องเข้าสูตรนะครับเวลาทำ ต่อไปตรงนี้ก็เป็น TC อันนี้ต้องเข้าสูตรในการคำนวณ ต่อไปตรงนี้ก็เป็น TR หรือรายรับรวมแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือกำไรใช่ป่ะ Profit หรือกำไรกำไรก็ต้องเข้าสูตรหมดหลัง Q ถ้าเราวางอย่างแบบเนี้ยหลัง Q ต้องใช้วิธีคำนวณหมดต้องเข้าสูตรหมดครับเดิมเราบอกว่าเราขายในราคาถังละเท่าไหร่ครับ 1,200 บาท มี VC เท่ากับ600นะ TFC 7,500,000 บาทเนี่ยจะใส่คอมมาหน่อยก็ได้นะครับ โอเคนะ Q ก็ว่างเอาไว้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เราไม่ต้อง ทีเนี้ยอันนี้เราต้องใส่แล้วแล้วค่อย copy สูตรเอา นะครับ ตรงนี้ว่างไว้ก่อนหมดเลยครับ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ก็ได้หรือใส่ไปเรื่อยก็ได้ลดราคาเมื่อกี้เราบอกว่าเหลือเท่าไหร่ครับ ราคา 1,000 บาทใส่ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร VC เท่าไหร่ครับ600เท่าเดิมไหม600เท่าเดิมนะครับ TFC เมื่อกี้โจทย์จะเพิ่มขึ้นมา1ล้านก็เป็น8,500,000 บาท 8,500,000 บาท ครับ โอเคนะส่วนอันนี้แจกของแถมเนี่ยแจกของแถมเมื่อกี้เรา จำหน่ายในราคาเท่าเดิมใช่ไหมก็คือ1 ล้านเฮ้ย 1,200 บาท แต่ว่าของแถมเนี่ยแปลงอันละ100แถมไปทุกถังก็แสดงว่า VC เปลี่ยนจาก600เป็น700บาทนะครับ TFC เมื่อกี้บอกว่าเท่าเดิมใช่ไหม 7,500,000 บาทเรา copy ก็ได้นะครับ โอเคนะอันนี้อ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ว่าง Q ว่างนะครับค่อยโยงกันทีหลังค่อยเข้าสูตรแล้วโยง TVC ก็คือเราใส่สูตรแล้วทีนี้ สูตรก็คือเท่ากับ มันเป็น เท่ากับมันบวกเนี่ย เท่ากับอยู่ไหน ไม่ต้องคิดเท่ากับอะไรครับ เท่ากับTVC มาจาก VC คูณ ดอกจันอยู่ไหน คูณนี่ โน้ตบุ๊กมันทำยาก
เลข8
เลข
ตัวเลข8
อยู่นี่นะ คูณกับ Q แล้วก็ Enter นะครับ ต่อไป TC บ้าง นะครับ TC ก็คือมาจากอะไรครับ มาจาก ต้นทุนรวมอะมาจาก TFC บวกกับ TVC แล้วก็ Enter นะครับ TR รายรับรวมรายรับรวมก็มาจากเท่ากับ รายรับมาจาก P คูณกับอะไรครับ คูณกับอะไร รายรับ P คูณ Q นะครับ ส่วนกำไรเนี่ยก็คือ เท่ากับ รายรับ ลบกับอะไรครับ ลบกับต้นทุนหรือ TC นั่นเองนะครับแล้วก็ enter จบ นะครับทีนี้ที่เหลือเราไม่อยากทำใหม่เราก็ ลาก ให้เป็นบวกแล้วก็ลากมาเท่ากับเราลากสูตร นะครับ เราลากสูตรมา โอเค เมื่อได้แล้วทีนี้เราหาจุดคุ้มทุนได้แล้วครับจุดคุ้มทุนเรา หายังไงเราเข้าไปที่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Data แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็ข้อมูลนะครับ โอเคนะไปคลิกวางตรงนี้ก็ได้ไปคลิกที่ข้อมูล นะครับ ข้อมูลหรือ Data แล้วไปคลิกที่วิเคราะห์แบบ What if หรือ What if Analysis นะครับเลือก Goal Seek หรือการค้นหาค่าเป้าหมายครับ อาจจะ อยู่นิดนึง ก็บอกว่าตั้งค่าในเซลล์อันแรกเลยตั้งเซลล์เสร็จแล้วคือเซลล์ที่ตั้งค่าใน profit ครับ profit ของแต่ละตัว ถ้าเราหาจุดคุ้มทุนให้มีค่าเป็น0นะครับ คุ้มทุนก็คือรายรับเท่ากับรายจ่ายไงลบเท่ากับ0โดยเปลี่ยนค่าในเซลล์นี่คือในเซลล์ Q นะครับ แล้วก็ตกลง นะครับ ปรากฏว่า ได้เท่าไหร่ครับ โอเคนะ 12,500 ถังจากคุ้มทุนของเดิมมาดูของ ลดราคาบ้างลดราคาเข้าไปที่เดิมครับ ข้อมูลวัด if แล้วก็ go seek
ถ้าลากนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ นะครับ
ถ้าลากไม่ได้
ลากไม่ได้ครับ
พอดีที่จอด
อันนี้เนี่ย นะครับวันนี้เนี่ย เราลากไม่ได้ครับ เรามาดูต่อเลย ตั้งค่าในเซลล์ หรือลองลากดูไหม
เดี๋ยว
จริงๆลากไม่ได้นะคือทำเนี่ยมันไม่ออก
อาจารย์ลองใช่ไหม
นะครับลองแล้วที่เราลากเนี่ยปุ๊บนะสมมตินะ
ได้เท่ากันไม่ใช่มันสูตรไม่มา
โอเคไหม ทีนี้ cancel อยู่ไหนของเรา
ย้อนกลับ
ย้อนกลับให้หน่อยผมหาไม่เจอ คลิกยกเลิกคำสั่ง เดี๋ยวลบออกทีละอันก็ได้ ลบออก delete ทีละอัน โอเคนะ นี่เข้าใจกันนะ ลากไม่ได้อยู่แล้วครับทีนี้ต้องทำทีละอันค่าเหมือนเดิมก็คือ go c ข้อมูล what is go c เหมือนเดิมก็คือตั้งค่าในเซลล์ไหน ในเซลล์กำไรขาดทุนนะครับ แล้วก็คุ้มทุนค่ามันเท่ากับ0โดยเปลี่ยนค่าในเซลล์ Q เหมือนเดิมแล้วก็โอเค นะครับต้องได้เท่าไหร่ครับประมาณ
15,000
นี่นะ อันนี้ตัวเลขผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะอันนี้นะ ผิดไหม ไม่ผิดเนาะ
เท่ากัน
โอเคนะครับต่อไป แจกของแถมบ้างแจกของแถมเหมือนเดิมเข้าไปที่วัดอีหาค่าเป้าหมายนะครับตั้งค่าในเซลล์ ตรงนี้ ให้ค่าเป็น0นะครับ โดยเปลี่ยนค่าในเซลล์ Q เหมือนเดิมตกลงก็คือ ครับอันนี้ก็คือ จุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวนถังจำนวนถังจำนวนถังนะครับแล้วก็เป็นจำนวน เงินจำนวนเงินจำนวนเงินทีนี้โจทย์ถามต่อว่า ถ้าเราควรเลือกทางเลือกไหน บอกถ้าขายได้จำนวนถังจริงเราก็เปลี่ยนได้เลยตอนนี้เช่น จากโจทย์เนี่ยบอกว่าเดิมขายได้ 25,000 ถังลดราคาขายได้ 40,000 เรามาต่อกันแล้วกันครับทีนี้เราบอกว่าถ้า เรา เดิมเลยก็คือเราขายได้ 25,000 ถัง นะครับเราก็จะได้กำไรเท่าไหร่ได้กำไร 7,500,000 บาท ลดราคาเราบอกว่าเราขายได้กี่ถังครับ 40,000 ถัง 40,000 ถังก็เราขายได้กำไรเท่าไหร่ครับ 7,500,000 บาทเหมือนกัน ต่อไปแจกของแถมเราขายได้ 30,000 ถังใช่ไหมเมื่อกี้ นะครับจากโจทย์ 30,000 ถัง เพราะฉะนั้นเราก็ขายได้เท่ากับกำไรเหมือนกันครับกำไรเท่ากัน 7,500,000 7,500,000 บาท 7,500,000 บาททั้งเดิมและลดราคาลดของแถมทีนี้ขึ้นอยู่กับคำตอบที่ครูบอกไว้ว่าเราจะเลือกอะไรระหว่าง เช่นถ้าเน้นขยายตลาดเราก็ควรจะเลือกลดราคาเพราะเราแย่งตลาดชาวบ้านมาได้เยอะ เห็นไหมคือราคาเช็คมันต่ำกว่าจะต่ำกว่าของคู่แข่งก็ได้ความเป็นจริงถ้ามีนะ ทำให้แย่งตลาดชาวบ้านก็ได้เยอะถึงแม้จะได้กำไรเท่ากันก็ตามแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากขาย มากๆอ่ะนะครับ อยากขายน้อยๆเราก็ขายเท่าไหร่ครับ เดิมๆไม่ทำอะไรครับเพราะ 25,000 ถังเมื่อไหร่เราก็ได้กำไรเท่าไหร่ครับ 7,500,000 แล้ว คือไม่จำเป็นต้องขายเป็น 30,000 40,000 ขึ้นอยู่กับ ความคิดของเราว่าเราจะตอบอะไรให้มันถูก เป้าหมายคือ มันจะสัมพันธ์กับคำตอบว่าเราเลือกแบบไหน เพราะกำไรมันเท่ากันหมดครับ โอเคนะครับ